สวัสดีเช้านี้จากเพโลโพเนส ประเทศกรีซ ทางตอนใต้ของประเทศกรีซจ้ะ ออกจากบ้านแล้ว เช้านี้ก็บ่เช้าปานใด บ่าย 2 แล้วจ้ะ เนี่ยก็สิลมๆ อยู่มื้อนี้นะ มื้อเช้าออกไปซื้อกับข้าวอาหารการกิน
Rechts abbiegen.
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งพุ้นจ้ะ ขับรถไป 3 กิโลจั่งสิฮอด มื้อนี้ก็สิออกเลาะพื้นที่ เซอร์เวย์พื้นที่จ้ะ ไปหาตกปลา หานั่งเล่นนำทะเล ไปกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เส้นทางในหมู่บ้านเพิ่น ทางก็จอกหลอกนี่ล่ะ ขับรถได้คันเดียวสวนกันก็บ่ได้
Nach 150 Metern.
เนี่ยขับรถเลาะไปนำริมทะเลนี่ล่ะจ้ะ ส่วนมากเนาะพื้นที่ที่ข่อยอยู่นี่จ้ะ สิมีตั้งแต่อันวิลล่าจ้ะ สิเป็นวิลล่าส่วนตัวเขาเจ้าแหม แต่ว่าช่วงนี้บ่มีลูกค้า แล้วก็เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้พักอยู่นี่ดอก เบิ่งทรงบ่ค่อยมีคนอยู่จ้ะ มีแต่เป็นพูลวิลล่าแบบปิด แต่ว่าคนพื้นที่เพิ่นก็อยู่อยู่ดอก เนี่ยหมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ สิเป็นวิลล่าส่วนตัวเขาเจ้าสร้างถิ่มไว้ แล้วก็บ่ได้มาอยู่เดี๋ยวนี้ สิมาอยู่แต่ช่วงซัมเมอร์พุ้นล่ะ เบิ่งทรงนั่นน่ะ มีแต่หลังใหญ่ๆ จ้ะ ประกาศขายที่ก็หลายๆ เด้ คือสิบ่แพงข่อยว่า เพราะว่ามันอยู่ไกล ไกลเมืองบักคักเลย ขับรถมาหาเบิ่งอันหม่องมาหาปิกนิก มาตกปลานั่งเล่นซั้นดอก มานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ แล้วว่า โอ้ เป็นชายหาดอย่างดีจ้ะ โอ้ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ เป็นไงว่าอยู่นี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นว่า บ่ต้องไปไสไกลดอกเพิ่นว่า โอ้ย พุ้นน่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเลนำกัน ถ้ามันมีแดดนี่สิสวยกว่านี้จ้ะ โอ้ นี่ล่ะจ้ะ คณะอุยุอะยะทัวร์ก็สิประมาณนี้ โอ้ย เก้าอี้นั่งก็บ่ได้เอามาจ้ะ แต่ว่าข่อยนั่นแผนกเสบียงนี่ข่อยบ่เคยขาด บ่เคยได้ขาดได้เขินดอกผู้จั่งข่อยนั่นนะ ไปไสมาไสนั่นแนวกิน โอ้ย วันหยุดวันพักผ่อนสบายๆ เนาะ เอาหยังมากมายกับชีวิต ได้ออกมาเห็นธรรมชาติจั่งซี้ก็งามงามพี่น้องจ๋า โอ้ย ถ้าแสงแดดออกนี่สิคักกว่านี้ กูสิมานอนอาบแดดเล่นอยู่นี่ล่ะ พุ้นนะ บรรยากาศ แดดออกแล้วพี่น้องจ๋าแดดมาแล้วพุ่น หนาวหนาว แห้งแต่เหี่ยวแต่แห้งก็แห้งแต่ตืบเลยข่อยนั่นน่ะเออ ชายหาดบ่มีทรายจ้ะ เป็นแต่ก้อนหินจ้ะ มีแต่หิน พุ่น แสงแดดออกแล้วแสงแดดแห่งความหวังจ้ะ เอาเท่าซิดไปซิดไป โอ้ยจะเป็นมากคักเนาะ เป็นตามีหอยเนาะแต่ว่าก็บ่มีจ้ะ ข่อยมาหาย่างสำรวจหอย ว่าสิขึ้นนำโขดหินบ่ว่าซั่นว่า ก็บ่มีบักหอยจ้ะ บ่เห็นมีบักหอยบ่เห็นมีอีปูเลย มาย่างเลาะเบิ่งบักหอยซั่นดอกข่อย มีบักหอยจูบน้อยอยู่ มีแต่โขดหินจ้ะแถวเนี้ย มีแต่โขดหิน เป็นแง่งเป็นง่อนออกไปนำทะเลจ้ะ นี่ อันนั้นก็สิมีบ้านมีอั่นบ้านคนอยู่เทิงนั่นน่ะ เป็นวิลลงวิลล่าคนอยู่พู้น เออ น้ำทะเลใสดีอยู่จ้ะ แต่ว่าคลื่นสิอยากแรงแหน่จักหน่อยมื้อนี้ นี่จะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งกันโอ้บรรยากาศรอบๆ เพโลโพนิโซส เพโลโพนี เพโลโพนิส เออ จักเพิ่นออกเสียงว่าจั่งใด มันสิเป็นอัน เขาเอิ้นหยัง คาบสมุทรบ่หรือหยัง มันสิเป็นลักษณะอัน ขออภัยในความมือเหี่ยวมือแห้งเด้อ มันสิเป็นแบบนี้จ้ะ มันสิเป็นคล้ายๆ นิ้วมือสามนิ้วยื่นออกไปทะเล แล้วนิ้วที่สี่มันก็ครึ่งหนึ่ง นิ้วที่ห้ามันก็สั้นๆ จั่งซี้ล่ะ เป็นกุดๆ จั่งซี้ แต่ว่าสามนิ้วนี่ยื่นออกไป แต่ว่านี่น้อยๆ เป็นแผ่นดินยื่นออกไป สไปหมู่ข่อยนั่นอยู่นี่จ้ะ อยู่อันแรกนี่ นี่อยู่นิ้วแรกนี่ เนี่ย บัดนี้ที่มองเห็นอยู่นั่นนั่น ที่มองเห็นนั่นน่ะ ยาวๆ นั่น เป็นนิ้วที่สองจ้ะ เป็นนิ้วจั่งซี้ เนี่ย เป็นนิ้วที่สองจั่งซี้ ยื่นออกไปในทะเลจั่งซี้จ้ะ เนี่ย ที่มองเห็นพู้น เบิ่ง เบิ่งสิเบิ่ง ซูมเห็นบ่วะ นั่นจะเห็นเป็นเงาอยู่นั่น แผ่นดินเด้อนั่นเด้อ เห็นเป็นเงาอยู่นั่น บ่แม่นท้องฟ้าเด้ แผ่นดินจ้ะ เป็นนิ้วที่สองจ้ะ เป็นนิ้วที่สอง หมู่ข่อยสิอยู่นิ้วกุดนิ้วแรกนี่ เป็นบ่ยาวแฮงดอก ที่มันยื่นออกไป เป็นแผ่นดินยื่นออกไปในทะเลนั่นจ้ะ มันสิมีเป็นสี่นิ้วเนาะ ก็เอิ้นสี่นิ้วหรือสามนิ้ว สามนิ้วยื่นออกไปตรงๆ แต่ว่าเนี่ยนิ้วนี่เป็นกุดๆ สั้นๆ ดอก อันสุดท้ายก็แง่งสั้นๆ คือกันจ้ะ แต่สามนิ้วนี่สิเหยียบ นี่แหละเป็นลักษณะของอันพื้นที่บนนี้เนาะจ้ะ แนมเห็นนั่นก็เอิ้นว่าเป็นนิ้วมือ พ่อใหญ่ลาวว่ามันเป็นนิ้วมือ เป็นลักษณะคล้ายๆ นิ้วมือยื่นออกไปในทะเลจ้ะ เป็นแง่งเป็นแง่งออกไป สามสี่แง่งนี่แหละจ้ะ หมู่ข่อยน่ะอยู่แง่งแรกตอนนี้นั่น หม่องหมู่ข่อยอยู่นั่นพู้นอยู่ข้างหลังเขาลูกนี่จ้ะ เป็นแง่งแรก นี่ก็เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งดอก หม่องข่อยยืนอยู่นี่เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งหนึ่งของอัน ระหว่างนิ้วมืออีกแง่งหนึ่งเนี่ย เป็นภูเขาเนาะ ข่อยเอิ้นเพิ่นว่านิ้วมือ อีกนิ้วหนึ่งยื่นออกไปในทะเลนั่นจ้ะ หมู่ข่อยก็อยู่บนเวิ้งพอดี จากหม่องหนึ่งก็เต้นมาใส่อีกหม่องหนึ่งจ้ะ ไปเรื่อยๆ คือว่าล่ะเนาะ มาเลาะมาลอง บ่ต้องไปมีแบบมีแผนหยังดอก ว้า แถวนี้ก็สิงามอยู่เด้นี่ นี่ เออ นี่ใน parking here จอดมันใส่หน้าทะเลนี่ล่ะ เออ
Wow, very nice.
Stop, stop, stop. เจิดลงไปเด้ แถวนี้ก็สิเป็นบ้านคนละจ้ะนี่ เป็นวิลลงวิลล่าเพิ่น นี่ ค่อนข้างเก่าแหน่จักหน่อย อยู่หน้าหาดเลย วิวแบบสวย สวยจึ้งเลยพี่น้องจ๋า สวยแบบสวยจึ้งเลย แล้วติล่ะ โอ้ย จะมันมากคักมากแน่ ถ้ามีแดดเนี่ยว้ายสุดยอดเลยล่ะพี่น้องจ๋าถ้ามีแดดเนี่ยป๊าดคลื่นแฮงๆจ้ะคลื่นแบบแฮงเลยพู้นอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นมีแดด แดดอ่อนๆ แดด4 โมงแลงแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะมื้อนี้เบิดมื้อบ่มีแดดเอาบรรยากาศยามแลงมาให้เบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แต่ละมื้อแต่ละเว็นหมู่ข้อยก็อยู่จั่งซี้ล่ะบ่มีอิหยังหลายใช้ชีวิตไปเรื่อยๆม่อมมื้อม่อมเว็นไปจ้ะพู้นจอดรถไว้ฝั่งพู้น